อืมโอเคมา
อ่ะ
ได้เนาะได้เนาะพี่ผมไม่บังใครเนาะครับผมมา
โอเคอ่ะพี่กันต์ยังไงคะไลฟ์สด
ครับ
กระโดดเชือก
อ๋อโอเคเห็นละเห็นละคุณพลอยมาให้ดูละเอ่อ <laughs> ก็ไม่รู้จะพูดอะไรเนาะมันก็ออกกำลังกายซึ่งออกกำลังกายเป็นประจำอยู่แล้วซึ่งกางเกงที่ใส่โดดเชือกนะวันนั้นก็ไม่ใช่การใส่โดดเชือกนะวันแรกนะครับคือแต่วันนั้นเรายัดแกนทิชชู่เอาไว้นะครับก็เลยเห็นแกนทิชชู่ยัดไปนิดนึงเท่านี้เราเล่นเราเล่น
เพิ่งตื่นนอนมาแล้วก็ออกกำลัง
อันนั้นหกอันนั้นกี่โมงตอนเย็นตอนเย็นโอ้ใช้คำว่าเพิ่งตื่นนอนคุณเคยมีอาการนั้นใช่ไหม
มัน feel ไหน feel ไหน
<laughs> จริงๆแล้วเพราะว่าเพราะว่ากางเกงเป็นกางเกงนอนด้วยแหละเออมันมันมันเลยเห็นมันเลยเห็นว่าเป็นภาพพลิ้วๆอะไรประมาณนั้นแค่นั้นเอง
คือเราออกกำลังกายก่อนนอนตัวเอง
ตอนนั้นประมาณหก หกโมงเย็นเอาจริงคือไม่ได้อาบน้ำ <laughs> เอาก็คือไม่ได้อาบน้ำมาทั้งวันนะคือกะว่าอยู่บ้านไม่ได้มีอะไรก็เลยใส่ชุดออกกำลังกายเลยก็ไม่ได้มีอะไรนะครับแล้วกางเกงอาจจะเป็นกางเกงที่หลวมไปนิดนึง <laughs> เออ
ค่ะ อ่า
ก็เลยจับจ้องกันผิดจุดนะให้ดูโดดเชือกไปดูปลายเชือกซะงั้นก็
เออเราไปเอะใจรู้สึกตัวตอนไหน
ก็ไม่เป็นไร มาดูวิธีก็คือไม่ได้เอะใจเลยครับจนพลอยมาให้ดูว่ามันมีเป็นแบบว่าเพจ Facebook ลงเต็มไปหมดเลยอะครับผมแล้วก็โอ้โหแชร์แชร์กันไปกี่กี่พันแล้วก็ไม่รู้ตกใจอยู่เหมือนกันนะฮะ
พี่พลอยเองว่าไงบ้างคะ
พลอยก็ <laughs> พลอยก็ไม่ได้ว่าอะไรก็เห็นแล้วก็แบบเออก็ก็ไม่เป็นไรปล่อยมันไปก็ไม่ได้ตั้งใจหรือจะทำอะไรครับผม
จริงๆครั้งแรกที่ใส่กางเกงตัวนี้กับครั้งนี้มันมัน
แล้วตัวกันเลยอ่ะ
มันก็เท่าเดิมนะหมายถึงทั้งกางเกงทั้งของอย่างอื่นมันก็เท่าเดิมนะมันก็ไม่ได้เพิ่มขนาดขึ้นหรือว่าโดนยุงกัดอะไรก็ไม่ก็ไม่มีไม่มีก็เท่าเดิมหมดนะก็เอาว่าเป็นเรื่องสนุกสนานขำขันไปละกันผมว่าก็ไม่อยากให้มองเป็นอะไรซีเรียสหรือว่าอนาจงอนาจารอะไรครับ
การเซฟต่าง
ตัวกันเองก็ไม่ได้ซีเรียส
ผมไม่ได้ซีเรียสนะเอาจริงๆแล้วไม่ไม่ได้ซีเรียสเลยเพราะว่าโดดเชือกก็ยังกระโดดเชือกอยู่ทุกวันเป็นประจำเพียงแต่ปัจจุบันสองสามวันที่ผ่านมาก็ยังไม่ไลฟ์สดดีกว่า <laughs> ณตอนโดดเชือกเออต้องเช็คก่อนต้องเช็คก่อนว่าเออมันเรียบร้อยหรือยังอะไรเงี้ย
เวลาไปไหนมาไหนมีคนแซวเยอะไหมคะ
ก็มีบ้างครับผมเดี๋ยวนี้ก็ขี้เกียจแต่งตัวแล้วก็ส่วนใหญ่จะใส่กางเกงนอนกางเกงผ้ายืดอย่างเงี้ยไปครับผมแล้วก็มันก็มีหลวมบ้างมันมีพลิ้วบ้างไม่พลิ้วบ้างก็แล้วแต่วัน <laughs> แล้วแต่วันฮะ ให้ได้อ่านบ้างได้อ่านบ้างก็บอกโอ้
มีคอมเมนต์ไหนที่เจ็บปวดใจไหม
ไม่ไม่ไม่มีอันไหนว่ามันมองไม่เห็นก็ถือว่าโอเคแล้วเออยังถือว่ายังถือว่ามองเห็นอยู่แต่ชอบชอบนึงคือบอกว่ากลัวเป็นไส้เลื่อนอ๋อขอบคุณสำหรับความเป็นห่วงมากจริงๆนะ <laughs> ไม่เลื่อนไม่เลื่อนโดดมาแล้วหลายปีได้อยู่ได้อยู่ครับผม
ๆจะใส่ตัวนี้กระโดดอีกไหมคะ
หลังจากนี้ก็คงจะต้องระมัดระวังทุยระมัดระวังไหมก็ไม่นะผมก็โดดเชือกเป็นปกติเพียงแต่วันนั้นกางเกงมันอาจจะพลิ้วไปหน่อยหลังจากนี้อาจจะต้องใส่เป็นกางเกงที่อาจจะต้องเป็นสแล็กหรือว่าเป็นกางเกงยีน
สแลกอยู่
โดดโดดเชือกอะไรประมาณนี้ว่ากันไปคือเอาจริงๆก็คือมองเป็นเรื่อง comedy ซะไม่ไม่ใช่เรื่องอะไรที่มันจะต้องมานั่งซีเรียสหรืออะไรครับก็ยังโดดเชือกโดดเป็นปกติทุกวันเป็นการออกกำลังกายอืม
อืม ถามเรื่อง
ครับ
plan แต่ง
ปลายปีปลายปีครับอันนี้ผมได้เลิกคร่าวๆแล้วก็เดี๋ยวพอได้ฤกษ์แน่นอนเดี๋ยวเชิญพี่ๆแล้วเดี๋ยวจะมาบอกอย่างอย่างเป็นทางการอีกทีหนึ่งว่าวันไหนแต่ว่าเอาเอาตามฤกษ์สะดวกก็คือจะประมาณพฤศจิหรือธันวานะครับตอนนี้อยู่ในช่วงที่ให้คุณแม่ไปดูฤกษ์อยู่ว่าเราฤกษ์สะดวกเรามันมันซิงก์กับคิวคิวฤกษ์ที่มันได้นะวันไหนเนี่ยครับเพราะว่ามันจะได้รีบจองสถานที่แล้วก็ทุกสิ่งทุกอย่าง list รายชื่อแขกอะไรให้ให้เรียบร้อยไม่งั้นเดี๋ยวพอปลายปีเราจะมายุ่งๆแล้วเดี๋ยวมันจะไม่ทันครับ
ตอนนี้ เตรียมตัวยังไง
ทีมงานสีแดงแน่นอนครับผมสีแดงไม่มีชุดเป็นทางการทุกอย่างได้ยกเว้นรองเท้าแตะแค่นั้นเองชุดละชุดราตรีห้ามเข้างานชุดสูทห้ามเข้างานเสื้อยืดได้อะไรก็ได้ห้ามรองเท้าแตะแค่นี้ครับผมก็จะเป็นกึ่ง
แดงแรงฤทธิ์ ห้ามแตะห้ามแตะ
outdoor กึ่ง indoor คืออยากให้ทุกคนมาแล้วสบายๆแล้วก็ไม่รู้สึกว่ามางานแต่งอยากให้รู้สึกว่าเออมามางานของมันสองคนแล้วอะไรวะทุกอย่างดูเป็นตัวมันไปหมดเลยครับผมชอบสีแดงคุณพลอยชอบอะไรฟุ้งฟิ้งอะไรก็จัดให้เขาเป็นมุมอะไรของเขาไปครับก็ให้เขาจัดกันเองครับ
งานช้างงานใหญ่เลยครับ
จริงๆแล้วอยากได้งานที่เล็กที่สุดแต่ว่า เอาเท่าที่มันจะเล็กได้ละกันคือไม่อยากไม่อยากให้รู้สึกว่าดูแลใครไม่ได้เลยเจอกันแค่สวัสดีครับขอบคุณมากแล้วไม่เจอกันอีกเลยในงานครับยังอยากรู้สึกว่าสนุกสนานกันอยู่แล้วแบบเอ้ยเจอเอ้ยเป็นไงบ้างขอบคุณอะไรอย่างนี้บ้างให้มันมีการทักตรงทักทายปฏิสัมพันธ์กันบ้างไม่ใช่แค่สวัสดีครับแล้วถ่ายรูปแล้วก็หายกันไปเลยก็คือเอาจริงๆคือไม่อยากให้มันใหญ่มากก็เอาตามความเหมาะสมแล้วกันครับว่ามันจะได้ขนาดไหนเดี๋ยวลองมา list กันอีกทีหนึ่ง
อืม โอเคขอบคุณครับ
ครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ ไปนะ หืมบอกขอบอ๋ออ๋อครับ
ห้ามบอกว่าไปเก็บที่เวิร์กพอยต์เพราะมันจะไม่เจอไง
ครับ เจอพรุ่งนี้เข้า ครับอ่าปึ๊บ โอเค ครับ